ในวันนี้นะครับขอนำท่านมาพบกับพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์จิ๋ว เป็นพระเครื่องที่สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย นะครับ กษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งกรุงสุโขทัย อายุถึงปัจจุบันก็กว่า 700 ปี นะครับ พุทธลักษณะ เป็นพระ นั่ง ปางสมาธิ อยู่ในซุ้มรูปกอไก่นะครับ จึงเป็นที่มาของ ชื่อพระกำแพงซุ้มกอนะครับ สำหรับพุทธศิลป์นะครับเป็นแบบ สุโขทัยที่ได้รับอิทธิพลจากลังกานะครับ พระจะ ดูอกใหญ่นะครับ เอวคอดกิ่ว มีลักษณะที่เรียกว่า เข้มขรึมนะครับ เนี่ยนะครับ ขนาดองค์พระนะครับ เรียกว่าเล็กจิ๋วมาก เนี่ยนะครับ ไม่เท่ากับปลายนิ้วก้อยเลยนะครับ พิมพ์พระมีความงดงามชัดเจนนะครับ เนื้อพระนะครับมี ความหนึกนุ่มนะครับ เนื่องจากสร้างด้วย เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้นะครับ ผ่านการเผา พระองค์นี้มีความสมบูรณ์นะครับ นี่เป็นด้านข้าง ด้านล่างนะครับ ข้างหนึ่ง นี่ด้านหลังนะครับ องค์เล็กจิ๋วมาก นะครับ ขยายให้ท่านได้ชมเนื้อพระเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านชม เจาะลึกเนื้อพระอีกครั้งนะครับ ว่าจะมีลักษณะ ความเก่า เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอนำท่านชม ภาพขยายนะครับ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์จิ๋วนะครับ เราขยายดูเนื้อกัน นี่นะครับ องค์เล็ก กว่าปลายนิ้วก้อยนะครับ เราจะเห็น เป็นพระที่มีความคมชัด ของพิมพ์เนี่ยนะครับ ชัดเจนมากนะครับ เนื้อพระ มีความละเอียดหนึกนุ่ม ตามซอกลึกนะครับ ปรากฏคราบกรุ นะครับ อยู่ทั่วไป นี่นะครับ ลองดูด้านข้าง นี่นะครับ ปรากฏคราบลึก ที่ด้านข้างนะครับ อันนี้ใต้ฐานองค์พระ นะครับ ด้านล่าง นี่นะครับ คราบกรุที่ปรากฏ อยู่ในร่องลึกนะครับ แสดงถึงความเก่าที่เป็นธรรมชาติ ในด้านข้างนะครับ ลองชมภาพ เจาะลึกเนื้อพระด้านหลังนะครับ เนื้อละเอียดหนึกนุ่มนะครับ เห็นเม็ดแดงๆเนี่ยนะครับ คือ ว่านดอกมะขามนะครับ แล้วก็คราบกรุนะครับ ปรากฏตามร่องลึกทั่วไป เนื้อไม่ต่างจากพระ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์กลางนะครับ เป็นเนื้อแบบเดียวกันนะครับ เพียงแต่เป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ ซึ่งก็ เรียกว่าพบเจอน้อยแล้วก็หายากนะครับ พุทธลักษณะอันนี้ด้านหน้านะครับ จะเห็นความคมชัดลึกนะครับของเนื้อพระนะครับ ของพิมพ์พระนะครับ นะครับ คราบกรุ ปรากฏตามซอกลึกทั่วไปนะครับ พระอุระ ใหญ่นะครับ เอวคอดกิ่ว เป็นลักษณะของมหาบุรุษนะครับ เป็นลักษณะพิมพ์พระนะครับ ที่ได้รับอิทธิพลจาก ลังกานะครับ ส่งผลมาถึงสมัยสุโขทัยนะครับ ซึ่งก็เป็น ยุคที่สร้างพระกำแพงซุ้มกอนะครับ เห็นนะครับ ตาม ซอกลึกนะครับ ก็จะเห็นคราบกรุนะครับ เนื้อพระมีความละเอียดหนึกนุ่ม พิมพ์พระมีความ คมชัดลึกชัดเจนนะครับ เห็นนะครับลักษณะของเนื้อพระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับ เห็นนะครับคราบกรุ ตามซอกลึกนะครับ เราเห็นความเก่าที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เป็นพระที่ พบเจอน้อยหายากนะครับ เจ้าของฉายา มีกูไว้ไม่จนนะครับ พระ กำแพง ซุ้มกอ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์จิ๋ว เป็นพระที่ทรงคุณค่า วันนี้นำมาให้ท่านได้ชมเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามหาพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ